ที่ญาติโยมเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการปฏิบัติธรรมที่วัดมงคลรัตนาราม เมืองแทมป้ารัฐฟลอริดา วันนี้ก็เป็นวัน ที่เป็นมงคลนะเป็นวัน ที่ญาติโยมชาว วัดมงคลแทมป้าได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมเนื่องใน วันนาธรรมอายุวัฒนเรียกว่าวัน อายุนั้นมงคลของพระเดชพระคุณ PHRAVIDESRATANAPORN นะก็มีญาติโยมได้มา ร่วมกันปฏิบัติธรรมที่ญาติโยมเห็นในตอนนี้ก็เป็น ช่วงบรรยากาศของการเดินจงกรม ของญาติโยมชาววัดมงคลรัตนารามเมืองแทมป้า